บ่นอกอยู่ห้องเอื้อยนั่นน่ะ ห้องเอื้อยยังจัง
คือมันมาไว้ซุ่มต่ออยู่กับว่า บัว
โทรกวนกันอยู่เบิดคืน
ปะปะปะ
ถ้าคุณรู้ว่า มันเป็นเรื่องพอสัตว์เจ้าบอกไงต่างยุตกขากัน
โอเค นั่งอยู่นั่นแหละ
ไป ไปหาช่วยเขา
ตำรวจ
เออแม่นแต่ตำรวจ
ไปกูไปน้ำติ
ไปที่ไหน
ไปหาซื้อเนื้ออยู่เนื้อกินมากินเขา
มันจะเรียว
โอเค
เรื่อง2 นาที
ไปลูกย่าง พากันไปหาซื้อเนื้อกินก่อนพี่น้อง หิวข้าวหิวน้ำแล้ว ค่ำแล้ว
บ่แม่นรถเฮาตัวนี้
บ่แม่นรถเฮารถเพิ่น กินได้ยังอีกพี่ ว้ายร้านต้นไม้ตัวนี้ สวยบักคักเลย
สวยอ่ะ มีพื้นแป๊บเดี๋ยวเจอกัน
ที่นี่ก็มีห้องน้ำอยู่
เรื่อย มีพื้นแป๊บเดี๋ยวเจอกัน
ระวังรถระวังรถ
รถขับไก่จะแถบ
ย่างตลาดพี่น้อง หาแนวกิน ก็สิได้หยังกิน
วันนี้มานะจะเป็นคนเลี้ยง
อะไรนะคุณเอ
มานะจะเป็นคนเลี้ยง
นี่อ่ะ
จะเหมาจะตัดตลาดเลยว่า
เพราะว่า
ทุกอย่างอย่างละหนึ่ง
นี่อ่ะ
เมื่อวานนี้ผมบ่ได้ไปนำแต่วันนี้
อย่างละ
วันนี้น้องมานะจะเป็นคนเลี้ยง บอกคุณเอแล้ว
ครับ
เอาคืองามเถอะคุณเอผู้เจ้าถือนี่เมีย
เนี่ยใช่กับชุดร้องเพลง
สวยบักคักเลย ใส่ร้องเพลงได้อยู่นะนี่
มันดูไม่สวยมันดูไม่นี่เท่าไหร่ เดินมา นั่นมีแต่ตัวใหญ่
หาเนื้อกินเลี้ยงพี่น้อง
อะไรนะ
ป้าดมาหอนแห้งเถอะแบม เหงื่อแตกแล้วตอนเนี้ย
จะกินส้มตำ
อยากอะไรนะ
อยากกินตำบักหุ่งครับ
ตำบักหุ่ง
4-5 โมงเรา
อยากอะไร
อยากกินหมกส้มโอ
หมักส้มโอ หรือหมักส้มเกี้ยงอันเดียวกันไหม
ไม่
นี่ครูเอ ครูเอดูสิหน่อไม้พี่ เอ้ยสุกไปหน่อย
ไม่ใช่ นี้ดอกอันนี้ ดอกกะลา
กำลังเลือกเนื้อกิน มากินอาหารแบบบ้านๆนะครับพวกปูนพวกเกล ของเสียบ
เอาคนป่ารอ คนรอเอาคน ใส่ปลาร้า นี่อะไรนะ น้องไหมน้อง
เลือกเลยนะจ้าเลือกเลยนะจ้าเอาอะไรเลือกเลยค่ะ
เล่นเอาอันนี้ อันนี้คืออะไรอ่ะ เห็ดไหม
ปลาแดง
อันนี้มันหวาน อันนี้หวานอร่อยอ่ะ
เลือกได้เลยค่ะเลือกได้เลย
หนูสารแหน่อะไรออกมาเขาแม่เขาขายกับแฟนเขา
น้องเขาไม่ใช่แฟน
อ๋อเหรอน้องเขาจะบอกว่าร้านนี้อร่อยมากคุยกินประจำ
เออ
อยู่ที่ตลาดอะไรนะ ตลาดพี่เดีย
ที่ประจำที่ตอนไหน
คุยกินประจำ
นี่
คนดู70,000นะ
นี่
อ่ะชื่อร้านอะไร มีชื่อไหม
น้ำพริกร้อยเกินครับ
อะไรนะ
น้ำพริกร้อยเกิน
น้ำพริกร้อยเกิน
ร้อยเกิน
อ๋อ
ร้อยเอ็ดอ๋อร้อยเอ็ดบอก
ร้อยเอ็ดอำเภอไหน
พนมไพร
โอ้พนมไพร
หมอลำเด้อ
พนมไพรงานวัดกลางอุดมเวทรู้จักไหมถูกต้อง
ไปเล่นมาบ่อย
ไปประจำ
ใครอยู่ใครมาใครผ่านมาแถวนี้ตลาด มีดา ตลาดมีเดีย
โอเค
มาได้นะคะเอาอันนี้แล้วก็อันเมื่อกี้เนี้ยอันนี้นี่คืออะไรเป็นเหม็นน่าอยู่ไหนอะ
ที่เขา
ใส่แล้วเหรอใส่ไวจัง เอานี่ก็อยากกินหอยดอง โอเค แล้วก็ผักต่างๆนานา
น้องใหม่อีกนะพี่
หมอลำเล่นยังมุ่งครับหมอลำ
หมอลำเริ่มเล่น6 โมงเย็นเริ่มแล้วบรรเลงแล้ว โอ้ย เลิกนู่นแหละค่ะเที่ยงคืนตีหนึ่ง
เดี๋ยวก็แล้วเดี๋ยวก็เบิร์ด เดี๋ยวก็เบิร์ดนี่ ประชาสัมพันธ์ให้แล้ว
เนาะ นะคะถ้าเกิดว่ามาก็แวะเข้าอุดหนุนได้
ได้
ที่อร่อยกินประจำที่แต่ตั้งแต่ตอนนางขายอยู่101แล้ว
คารวะเด้อ
มันบาทจ้ะ
จักบาท
เท่าไหร่นะ มานะเป็นคนเลี้ยงกับอันอาหารมื้อนี้เพราะว่าเราจะไม่กินเยอะเราจะกินแบบ
แบบบ้านๆ
น้ำพริกบ้านๆเรานี่แหละนะฮะแต่ก็เตรียมไว้เลยประมาณ 5,000
เดี๋ยวได้ข่าวเลย
จ้าจ้าจ้า ตลาดมีเดียนะฮะแวะมาได้น้ำพริกร้านนี้แม่ค้าสวยแล้วก็พ่อค้าก็หล่อน่ารักพูดจาไปกันเองเด้อ
โอเค
บัตรหมอลำจะบาทนะบัตรหมอลำ
บัตรหมอลำน่าจะ170 180ป่ะ
180
180แต่รับรองว่าตีลังกาเบิร์ดขึ้น
ราคาม้วนจานได้เนาะครับ
ใช่ ไม่แจ้งหรอกก็มาตีหนึ่ง
ม้วนจานได้เนาะ
นะโอเคไปละ เขาก็จะไปซื้อ
เอาอย่างอีก
แนวแก้มแนวแก้ม
แล้วเกียร์แบบนี้
มันเห็นแล้วนะ
นี่ ร้านหมูทอดคุณพ่อ
ทอด เอาเดี๋ยวเอา อันนี้ เป็นหมูส้มเหรอครับหมูส้มนะเอาไหมล่ะ
เอาจากห่อกันเลยพี่
เอาจะห่อเท่าไหร่ครับ
ถุงหนึ่ง
อ่ะเอาถุงหนึ่ง
วันนี้น้องมานะเป็นคนเลี้ยงกับข้าวของพวกเรา
แต่เราแค่เบิ่งแก
ขอบใจลูกๆขอบใจลูกมานะด้วย
อย่าง
อยากซื้อปลาทอด
น่ารักจังเลย
อยากกินน้ำมะพร้าว
กินวะครับ
น้ำมะพร้าวแก้วหนึ่งมะพร้าวแก้วหนึ่ง
เอาน้ำข้าวแก้วหนึ่งนะ ปั่นไหม
ปั่น
ปั่น
ที่เหนียว
หวานมันเอาหวานมันเดิมมันอ่ะ
หวานมันนะครับ
มาแล้วอยากกินอะไรอ่ะไม่กับข้าวอะไรกับข้าวอยากกินกับข้าวอะไร
เออเธออยากอะไรเป็นพิเศษ
เหลือได้หมดแล้วแต่ครู
แล้วแต่ครู
หมดเลยอย่างนั้นหนึ่ง
เออเออ เอาพี่น้องพักกันหาซื้อกับเขากันด้วยครับเดี๋ยวจังพอกันในคลิปหน้านะครับคลิปนี้ไว้สนิทก่อนครับสวัสดีครับ